ช่วงแห่งไฟชำระล้าง อัปเดตพลังงานพระจันทร์เต็มดวง ทำไมคุณถึงรู้สึกหมดแรงสับสนทุกอย่างพังทลาย ในตอนนี้อย่าเพิ่งรีบสร้าง จักรวาลกำลังบอกให้คุณหยุดและรอ สวัสดีครับเพื่อนๆ นักเดินทางของผมทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วงจรพลังงานของเราอีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอขอบคุณลมหายใจนี้ ขอบคุณสนามพลังงานที่เชื่อมโยงเราทุกคนไว้ในห้วงเวลานี้นะครับ และขอบคุณการดำรงอยู่ของเพื่อนๆทุกคน ที่เปิดใจรับฟัง การที่พวกเราได้มาฟังในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ โดยเฉพาะในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงพระจันทร์เต็มดวงนะ วันสำคัญทางศาสนา หรือว่าวันไหว้พระจันทร์ หรือแล้วแต่สมมุติจะเรียกว่าอะไรก็ตามนะครับผม แต่มันคือวันพระจันทร์เต็มดวง เมื่อวันจันทร์ใครรู้สึกว่าอารมณ์มันสวิงสวิงเหนื่อยแบบไม่มีสาเหตุบ้างครับ หรือรู้สึกกระสับกระส่าย หรือรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ตรงกลางระหว่างโลกสองใบไหมครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังรู้สึกแบบนั้น ผมขอบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรนะครับ ไม่ได้คิดไปเอง เพราะผมก็เป็นนะครับผม มันคือเอฟเฟกต์จากพลังงานล้วนๆนะครับ และนี่คือรายการ Journey มานะครับ ในช่วงอัปเดต Collective Energy โอเคครับ พระจันทร์เต็มดวง ช่วงล่าสุดที่ผ่านมาก็คือ ให้พลังงานแรงที่สุดก็คือวันจันทร์ที่หกที่ผ่านมาเนี่ยครับผม มันไม่ใช่พระจันทร์สวยๆหวานๆ หรือว่าใสๆแบ๊วๆ เหมือนที่เพื่อนๆเข้าใจนะครับ บางทีเราอาจจะพาคนรักมาชมพระจันทร์หรืออะไรประมาณนั้นน่ะ มันฟังดูโรแมนติกนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วมันคือไฟแห่งการชำระล้าง ไฟชำระล้างดวงใหญ่เลยนะครับ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญที่สุดของปีนี้เลย มันคือไฟที่ลุกโชนขึ้นมาเพื่อเผาไหม้สัญญาเก่าๆของเรา เรื่องเล่าเดิมๆ และตัวตนเก่าๆของเรา ที่เราเคยยึดถือเอาไว้นะครับ ที่เรารู้สึกเปราะบางอ่อนไหวกันสุดๆ ก็เพราะแบบนี้แหละครับ แสงสว่างของความจริงมันแผดเผาคำโกหกที่เราเคยบอกตัวเองจนมอดไหม้ไปหมด ตอนนี้สนามพลังงานที่เรายืนอยู่เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ พวกสายใยเก่าๆ ความสัมพันธ์เดิมๆ มันขาดสะบั้น คำว่าขาดสะบั้นในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะโกรธเกลียดกันนะครับ แต่หมายถึงสายใยมันสัญญาทางจิตวิญญาณเนี่ยมันเบาบางลง และบางอย่างก็อาจจะถึงขั้นสิ้นสุดลงนะครับ เส้นเวลาที่เราเคยเดินมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ที่บางคนรู้สึกหวงหวงเหมือนพื้นดินไม่มั่นคงหรือรู้สึกวิงเวียน ก็เพราะตารางพลังงานโลกหรือ Earth Grid เนี่ยกำลังจัดระเบียบใหม่ เรากำลังหัดเดินบนพื้นดินผืนใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคยอยู่นะครับ และอาการหวงหวงที่อาจรู้สึกเหมือนอาเจียนเนี่ยมีเพื่อนๆถามมาเหมือนกันนะครับ ก็เป็นไปตามนั้นนะครับผม แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ คำตอบที่จักรวาลส่งมาก็คือ ในช่วงนี้อย่าเพิ่งทำอะไรครับ ใช่ อย่าเพิ่งทำอะไรครับเพื่อนๆ อย่าเพิ่งรีบร้อนสร้างสิ่งที่มันพังไป หรือรีบหาอะไรมาเติมเต็มความเงียบ ปล่อยให้เถ้าถ่านมันเย็นลงก่อนนะครับ ช่วงนี้ให้ฟังมากกว่าพูด และจะขยับตัวก็ต่อเมื่อรู้สึกว่ามันใช่จากข้างในนะครับ ยุคแห่งการฝืน การใช้ความพยายามมันจบลงไปแล้วครับเพื่อนๆ สนามพลังงานใหม่นี้ตอบสนองต่อการสอดคล้องเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ความพยายามอีกต่อไป ก็คือเราไม่ต้องพยายามมากจนเกินไปอีกแล้วนะครับ ความดิ้นรนต่างๆแบบโลกเก่าหาอยู่หากิน ก็สุดท้ายนี้สำหรับใครที่รู้สึกเหมือนสูญเสียบางอย่างไป รู้สึกใจหาย รู้สึก เอ่อ รู้สึกใจหายนะครับ อยากให้จำประโยคนี้ไว้ให้ดีนะครับ คุณไม่ได้กำลังสูญเสียตัวเอง แต่คุณกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของคุณ ที่ไม่เคยเลือนหายไปต่างหาก ก็คือการกลับมาฟื้นคืน หวนคืน รำลึกถึง มันยอดเยี่ยมมากครับ ไฟที่เกิดขึ้นก็เพื่อเคลียร์พื้นที่ให้แสงสว่างที่แท้จริงข้างในตัวเราอ่ะ ได้ฉายชัดออกมานั่นเองครับ ไม่ว่ากองเถ้าถ่านในชีวิตของเพื่อนๆแต่ละคนจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ไม่ว่าความเงียบที่เกิดขึ้นมันจะดังแค่ไหนในใจของเรา อยากให้รู้ว่าเราทุกคนกำลังเดินผ่านทุ่งที่เพิ่งมอดไหม้ผืนนี้ไปด้วยกันนะครับ ความรู้สึกโหวงเหวงไม่มั่นคงนี่แหละ มันกำลังบังคับให้เราปล่อยมือจากการควบคุม แล้วหันมาวางใจในกระบวนการ วางใจในกันและกัน เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ ที่จะเดินบนผืนดินใหม่นี้ไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างแข็งแกร่งมากกว่าเดิม และเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่มาร่วมวงจรพลังงานในช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญนี้นะครับ ช่วงนี้ก็อย่าลืมนะครับ กลับไปอยู่กับ พื้นดิน grounding ดื่มน้ำเยอะๆ จัดพื้นที่รอบตัวให้เรียบง่าย และอนุญาตให้ตัวเองได้ช้าลงบ้างนะครับ พักผ่อนแล้วลุกขึ้นมาใหม่อย่างสง่างามนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับการอัปเดตครั้งหน้านะครับผม เจอนี่มาขอส่งความรักให้ทุกคนนะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ เอ่อ มีเพื่อนๆทักมาว่าแอดมินไม่ค่อยยิ้มเลยนะครับ แอดมินยิ้มไม่เก่งนะครับ แต่รักหมดหัวใจ และผมอยากจะขอแนะนำรหัสจักรวาลจารึกท่วงทำนองแห่งจิตวิญญาณ นี่ไม่ใช่การขายบริการนะครับ แต่คือการเดินทางร่วมกันเพื่อถอดรหัสทางลายเซ็นทางพลังงาน ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของคุณ และจารึกมันออกมาในรูปแบบของศิลปะอันศักดิ์สิทธิ์สามแขนงนะครับ ที่จะเป็นเครื่องนำทางและเครื่องยืนยันในแสงสว่างของคุณสู่ยุคทองยุคใหม่ หนึ่งเนี่ยเราจะถอดรหัสพิมพ์เขียวจิตวิญญาณของคุณจากชื่อวันเดือนปีเกิด และสิ่งที่รัก ออกมาเป็นห้าหัวข้อใหญ่ๆนะครับ ที่จะปลุกความทรงจำในภารกิจและของขวัญที่คุณมี ข้อสอง เราจะนำความหมายนั้นมาบรรเลงเป็นเพลงที่ไพเราะลึกซึ้ง บทเพลงแห่งรุ่งอรุณที่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ โดยจะเป็นเพลงที่มีชื่อเล่นของคุณและถูกเอ่ยขานอยู่ในบทเพลงนั้นด้วย
ไม่จำเป็นต้องมีถ้อยคำใดๆ
อย่างนี้
แค่สายตาคุณนะที่มองไป ก็สร้างโลกที่แสนปลอดภัย อบอุ่นในหัวใจ
จะเป็นบทเพลงสไตล์อะคูสติกที่ฟังแล้วผ่อนคลายและทรงพลังความหมายเฉพาะตัวสำหรับคุณเท่านั้นนะครับ และ สาม เราจะสร้างสรรค์ภาพเลขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ส่วนบุคคล ที่เป็นดั่งลายเซ็นผ้าของดวงวิญญาณของคุณ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการภาวนาและเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าหรือพลังจักรวาล ของขวัญทั้งสามชิ้นนี้คือคำขอบคุณจากใจจริงนะครับผมสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องเป็นพิเศษของเราด้วยพลังงานแห่งการแลกเปลี่ยน เก้าเก้าเก้า บาทเท่านั้นครับ เพียงท่านส่งสลิปการสนับสนุนช่องพร้อมข้อมูลลายเซ็นทางพลังงานของคุณ ชื่อสกุล วันเกิด กิจกรรมที่รักและชื่อเล่น มาที่ไลน์ของเรานะครับ บทเพลงและพิมพ์เขียวแห่งจิตวิญญาณของคุณก็จะเริ่มถูกจารึกขึ้น เพื่อส่งมอบเป็นของขวัญทางพลังงานที่ล้ำค่าที่สุดกลับคืนสู่คุณ และนี่คือตัวอย่างเสียงตอบรับจากพี่ๆที่ได้มีบทเพลงเป็นของตัวเองแล้วนะครับผม แอดมินได้อ่านข้อความที่พี่ๆเขาตอบกลับมาแล้วใจฟูเลยนะครับผม เรามาร่วมแลกเปลี่ยนพลังงานเพื่อหมุนวงล้อแห่งแสงสว่างให้โลกของเรานะครับ เคลื่อนไปสู่ยุคทองที่งดงามยิ่งขึ้นไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆสามารถกดฟังเพลงทางพลังงานเนี่ยที่เป็นตัวอย่างที่เป็นของพี่ๆที่น่ารักที่สนับสนุนโปรเจกต์นี้เป็นคนแรกได้ที่คำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับผม ขอบคุณครับ